เลิกเป็นคนคิดเยอะ เลิกเป็นคนคิดวน คลิปนี้สามารถช่วยคุณหยุดคิดได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนคิดเยอะคิดวนคิดไม่หยุด แล้วก็รู้สึกว่าครูมะปรางตอนนี้อยากหาทางออกแล้วหยุดคิดไม่ได้เลยทำอย่างไรดีอยากจะบอกว่าภาวะของการคิดไม่หยุดหยุดคิดไม่ได้นะคะ เกิดจากที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะเลย เพราะความคิดที่คุณคิดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากที่คุณคิดจากเมื่อวานจากในอดีต คุณคิดเรื่องนี้วนไปวนมาวนไปวนมา แล้วส่วนใหญ่ความคิดเหล่านี้คือความคิดที่อยู่ในอนาคต คุณกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือไม่คุณก็ไปคิดวนกับอดีต จริงไม่จริงคำถามคือ แล้ววันนี้คุณได้อยู่กับปัจจุบันขณะบ้างยัง คุณมีสติรู้เท่าทันไหมเนี่ยว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณได้มีสติหรือเปล่าถ้าหากคุณฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณยังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับวิดีโอนี้แล้วนะ คุณกำลังส่งจิตออกไปที่ไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นค่ะ แบบฝึกหัดที่ช่วยได้ดีที่สุดคือการรู้เท่าทันความคิดของคุณ กลับมาสำรวจความคิดที่คุณมี คุณเคยนั่งสมาธิไหมคะ เวลาคุณหลับตาปุ๊บเนี่ย คุณจะมีความคิดเข้ามาเต็มเลยเนาะ เรื่องนู้นเรื่องนี้ดูๆๆเยอะไปหมดเลย นั่งสมาธิไม่ได้ กำหนดลมหายใจไม่ได้เลย เนี่ยแหละ เรื่องเดียวกันเลยค่ะ ให้คุณมาสำรวจความคิด ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวัน หรือเวลาคุณจะฝึกนั่งสมาธิ เวลาที่คุณสำรวจความคิดเนี่ยค่ะ ให้คุณเนี่ยรู้สึกราวกับว่าคุณคืออีกคนหนึ่งที่กำลังเฝ้ามองความคิดที่เกิดขึ้น แต่แนะนำว่าให้คุณลองหลับตา ลองฝึกนั่งสมาธิ แล้วให้คุณค่อยๆสำรวจว่าตอนนี้มีความคิดอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง เวลาคุณหลับตาค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่แบบมองอยู่ มองจากภายนอก มองความคิด คุณต้องรู้สึกแบบนั้นอะแล้วถ้าคุณรู้แล้วว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ ไม่อยากให้คุณตัดสิน ไม่อยากให้คุณบอกว่า เฮ้ยหยุดได้แล้วฉันไม่อยากคิด ออกไปซะ ไม่ใช่แบบนั้น ยิ่งคุณไล่ คุณมันยิ่งไม่ไปอ่ะ คุณยิ่งหงุดหงิด ถูกป่ะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนวิธีการคือ เรามองเฉยๆ แบบไม่ตัดสิน มองความคิดที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เหมือนกับศาสนาพุทธที่เราเรียนมา โอเคป่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความคิดก็เช่นเดียวกันค่ะ ในแต่ละขณะจิตของเราจะมีสิ่งที่เกิดขึ้น ความคิดคุณเกิดขึ้น มันจะอยู่ได้แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะดับไป แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมา ตั้งอยู่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไปเรื่อยๆ นึกออกปะ ดังนั้นวันนี้เรามาสำรวจว่าตอนนี้มีความคิดอะไรบ้างเนี่ย โอเค วันนี้ฉันมาผู้นั่งมอง โอเค มีแบบนี้เกิดขึ้นนะ อารมณ์เหมือนกับว่าเวลาคุณไปสวนสาธารณะนะคะ แล้วคุณไปนั่งเก้าอี้มานั่ง แล้วคุณนั่งมองคนที่เดินไปเดินมา มองสำรวจไปเรื่อยๆว่าไหนมีใครเดินมามั่งนะ โดยที่คุณไม่ต้องตัดสินเขานะ คุณมองเฉยๆ อย่างสมมติมีหมาตัวนึงเดินมา คุณไม่ต้องไปแบบพยายามจะ control ว่าเฮ้ย โหเดินแบบนี้ไม่ได้นะเธอต้องเดินอีกเลนนึงมันถึงจะแบบ safe สำหรับเธออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปคิดแทนเขาไม่ต้องพยายามจะ control อารมณ์เหมือนกับคุณนะคะคุณไม่จำเป็นต้องไป control ความคิดของคุณอะแต่คุณเป็นผู้เฝ้ามอง มองคนที่เดินผ่านไปผ่านมา มองเด็กที่เล่นกัน มองสุนัขที่เดินเล่น โดยที่คุณไม่ตัดสินอะไร อันนี้เขาเรียกว่าเป็น present moment ค่ะ คุณกำลังอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ไปตัดสิน เพราะเวลาคุณตัดสินคือคุณพยายามที่จะ control พยายามจะ control ความคิดของคุณ มันทำให้คุณแบบยิ่งรู้สึก ทุกข์แล้วมันไม่ได้ happy อะนึกออกใช่ปะก็เลยอยากให้คุณเนี่ยลองฝึกในเรื่องของการ observe ความคิดของคุณ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าใครเคยนั่งสมาธินะ คุณรู้จักคำว่าวิปัสสนาไหมคะ วิปัสสนา ถ้าใครไม่ใช่สายนั่งสมาธิไม่เป็นไรค่ะ ครูปังจะมาอธิบายให้ฟังนะ อาจจะมีเสียงหวอๆนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย ออกมาอัดวิดีโอข้างนอก เรื่องของการวิปัสสนาหรือในภาษาชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องของการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นตามร่างกายของคุณโอเคว่าให้คุณลองมาสำรวจอย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยที่ฝ่ามือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้ครูมะปรางรู้สึกว่ามีลมผ่านมานะ รู้สึกลมที่ผ่านกระทบมายังบริเวณฝ่ามือ หรือโอเค ตอนนี้คุณนั่งอยู่คุณลองรู้สึกสิว่าเอ้ยสะโพกของคุณเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ เก้าอี้นี้เนี่ยมีพื้นสัมผัสแบบไหน มันนุ่มหรือมันแข็ง มันร้อนหรือมันอุ่นหรือมันสบายสบายหรือตอนนี้แผ่นหลังคุณที่กำลังกระทบกับเสื้อผ้าของคุณเนี่ย คุณรู้สึกยังไง เนี่ยคือคุณเปลี่ยนจากจิตที่ว่าฉันคิดนู่นคิดนี่ ไปอนาคตไปอดีต แต่ว่าวันนี้กลับมาอยู่กับร่างกายของคุณ กลับมาฝึกที่จะนำจิตกลับบ้านมาที่ฐานร่างกาย หรือถ้าใครนั่งสมาธิ นะคะครูปังเคยนั่งสมาธิของพระอาจารย์โกเวนกานะคะ10 วันนะเคยไปนั่ง10 วันกับ3 วัน เขาก็จะให้เราเนี่ยนำจิตมาสำรวจบริเวณร่างกาย จากศีรษะไล่ลงมาที่ใบหน้าไล่ลงมาที่หัวไหล่แบบตามไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกถึงแบบข้างในเลยว่าแบบมีแบบรู้สึกแบบ jiggling รู้สึกแบบว่าอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือสำรวจแบบลึกเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราสำรวจแบบนั้นน่ะ คือเราจะไม่สามารถคิดอย่างอื่นได้เลยอะคือเราจะอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆอะคุณจะสามารถเลิกคิดเยอะเลิกคิดมากได้เลยอะนะคะครูปังอะอยากให้ทุกคนเลยนะคะ ที่คิดเยอะคิดมากเนี่ย วันนี้ฝึกมาอยู่กับปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติคุณลองเดินเล่น เดินเล่นที่สวน สำรวจไปเรื่อยต้นไม้เป็นแบบนี้นะมีนกผ่านไปผ่านมา รู้สึกถึงลมที่สัมผัสที่ร่างกายของคุณ นี่คือการ connect กับธรรมชาติ ธรรมชาติคือสิ่งที่ universe จัดมาให้เรา จัดมาให้กับมนุษย์ แล้วก็สรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้เพื่อให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตแบบ ไปนู่นไปนี่ใช่ปะไปเที่ยวไปโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย คือมันเยอะแยะไปหมด มันวุ่นวายนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเลิกคิดเยอะ คุณอยากจะเลิกคิดมาก การที่นำตัวเองกลับมาสู่ธรรมชาติ ธรรมชาติคือจิตแท้ดั้งเดิมของคุณ คือจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่อยู่กับปัจจุบันขณะ จิตที่ connect กับธรรมชาติ เนี่ยคือสิ่งจะช่วยทำให้คุณเนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ครูปังเข้าใจเวลาคุณ overthinking คุณคิดเยอะอะมันไม่มีความสุขเนาะ มันรู้สึกทุกข์อะรู้สึกแบบทำไมฉัน control ความคิดฉันไม่ได้เลย มันเครียดไปหมด มันว้าวุ่นไปหมด วันนี้ถ้าคุณได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ถือว่าจักรวาลส่งคลิปนี้ให้กับคุณค่ะ ขอให้คุณนำเทคนิคเหล่านี้ลองไปทำดู สำรวจความคิด มาสำรวจความรู้สึกบนร่างกายของคุณ คุณรู้สึกยังไงบ้าง เนี่ยสองอันเนี้ยช่วยคุณได้ แล้วก็หาเวลาอยู่กับธรรมชาติบ้าง ฝึกอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ฝึกกลับมาอยู่กับตัวเองบ้าง เพียงเท่านี้ละค่ะ คุณก็จะสามารถเลิกเป็นคนคิดเยอะคิดมากได้ และคุณฝึกแบบเนี้ยในชีวิตประจำวันของคุณด้วย และที่คุณเริ่มคิดเยอะปุ๊บ เริ่มกลับมารู้เท่าทัน อ๋อ เฮ้ย ตอนนี้กำลังคิดถึงอนาคตอยู่นะ ตอนนี้กำลังคิดถึงอดีตอยู่นะ อ๋อ ไม่เป็นไร ความคิดนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมชาติ ดังนั้นขอให้คุณนะคะ ลองไปทำเทคนิคเหล่านี้ดู ถ้าได้ผลลัพธ์ยังไงก็คอมเมนต์บอกครูมะปรางด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ